สวัสดีชาวราศีมังกรทุกท่านนะคะ มาพบกับดวงในเดือนตุลาคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กันค่ะ มาเริ่มดูดวงกันเลยค่ะ เจ็ดดาบนะคะ The Strength เด็กถือเหรียญ สิบไม้เท้านะคะ แปดไม้เท้า อัศวินถือไม้เท้านะคะ สิบเหรียญ Judgment นะคะ The Empress หกเหรียญนะคะ มาเริ่มดูกันที่ไพ่ใบแรกกันเลยนะคะ สำหรับความรู้สึกนึกคิดตัวตนหรือว่าอดีตที่เพิ่งผ่านมาเนี่ย สำหรับชาวราศีมังกรบางท่านเนี่ย อาจจะได้ประสบพบเจอกับ การถูก ทำอะไรลับหลังนะคะ หรือใครบางคนเนี่ยกำลังทำอะไรโดยการปิดบังคุณอยู่ โดยที่คุณเนี่ยไม่รู้ความจริงซะทั้งหมด หรือใครบางคนเนี่ยอาจจะโดน มิจฉาชีพลักขโมย หรืออาจจะเป็นช่วงที่ผ่านมาเนี่ยคุณรู้สึกว่า เวลาคุณทำอะไรไปแล้วอะมันเหมือนยังไม่ได้เท่าที่คุณต้องการน่ะ เหมือนมันยังไม่เต็มพร้อม อย่างที่คุณหวังเอาไว้นะคะ สำหรับทางด้านการเงินเนี่ย การเงินของชาวราศีมังกรในเดือนนี้ ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีนะคะ คุณเป็นคนที่บริหารเงินเก่ง เวลาคุณจะลงทุนหรือว่าคุณที่คิดที่จะทำอะไรเนี่ย คุณเนี่ยมีความวางแผนดีมาก คุณเนี่ยเป็นคนที่ จะไม่ใช้จ่ายสุรุ่ยสุร่ายหรือว่าการใช้จ่ายของคุณแต่ละครั้งเนี่ยมันย่อมต้องมีเหตุผลนะคะ เพราะฉะนั้นคุณไม่ต้องห่วงทางด้านการเงินว่าจะติดขัดเลย สำหรับใครเนี่ยที่คิดขยับขยายหรือว่ามองหาช่องทางใหม่ๆในการทำธุรกิจเนี่ย ในช่วงเวลานี้อย่าไปกลัวนะคะ ขอแค่คุณกล้าลงทุนกล้าตัดสินใจเนี่ย เงินทองเนี่ยสิ่งต่างๆเนี่ยความสำเร็จเนี่ยกำลังมารอคุณอยู่แล้ว ขอให้คุณเนี่ยกล้าที่จะก้าวออกไปอย่ามัว ติดอยู่ในคอมฟอร์ตโซนนะคะ สำหรับสภาพแวดล้อมทั่วไปโดยรอบตัวของคุณเนี่ย เพื่อนร่วมงานหรือว่า คนที่อยู่ข้างๆคุณเนี่ย อาจจะนำโชคมาให้คุณได้นะคะ ในบางท่านเนี่ยอาจจะเป็นเพื่อนสนิท หรือคนเพื่อนในที่ทำงานเนี่ยบอกเลขนำโชคนำลาภมาให้กับท่านได้ สำหรับใครเนี่ยที่ต้องการที่จะเสี่ยงเนี่ย เดือนนี้ สามารถทำได้อยู่นะคะ มีความเด่นอยู่ทางด้านโชคลาภ ทางด้านการงานเนี่ยสำหรับบางท่านเนี่ย อาจจะเป็นช่วงที่ผู้ใหญ่เนี่ยมีความให้การอุปถัมภ์ช่วยเหลือดีนะคะ เวลาคุณร้องขออะไรไปเนี่ย ท่านก็พร้อมที่จะช่วยเหลือ หรือว่าใครบางคนเนี่ยหัวหน้าของคุณเนี่ยสนับสนุนคุณดีมาก ไม่ว่าคุณจะทำอะไรเนี่ย เขาจะคอยเป็นแบ็คให้คุณ คอยเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ทุกๆสิ่งให้คุณนะคะ เวลาคุณติดขัดปัญหาหรือว่าต้องการทำอะไรเนี่ยปรึกษาเขาหรือว่าบอกเขาเนี่ย เขาจะคอยช่วยเหลือคุณค่ะ ภาระทางการเงินนะคะ อาจจะเป็นภาระที่ต้องผ่อนบ้านผ่อนรถ ภาระรับผิดชอบครอบครัวต่างๆนานานะคะ สำหรับชาวราศีมังกรเนี่ย ในเดือนตุลาคมเนี่ย อาจจะเหนื่อยกายสักหน่อยนะคะ เพราะว่าคุณเนี่ย หาเงินมาเนี่ยอาจจะมีภาระที่ต้องรับผิดชอบเยอะ สำหรับบางคนเนี่ยได้เงินมาแล้วคุณก็ต้องแบ่งจัดสรรสำหรับผ่อนรถผ่อนบ้านสำหรับค่าเทอมลูกต่างๆนานาจิปาถะนะคะ แต่คุณเนี่ยยังสามารถทำได้อยู่ไปได้เรื่อยๆนะคะ ภาระตรงนี้สักวันหนึ่งอะมันจะใกล้หมดแล้ว แต่ขอให้คุณเนี่ยพยายามอดทน ความสำเร็จเนี่ยกำลังรออยู่ข้างหน้าแล้วนะคะ ขอให้คุณเนี่ยอดทนแล้วก็ผ่านช่วงเวลานี้ไปให้ได้นะคะ ทางด้านความรักเนี่ย ชาวราศีมังกรในเดือนนี้ ความรักสำหรับคนโสดเนี่ย ถ้าใครเนี่ยคิดที่จะมีคู่หรือว่า มองหาแฟนในช่วงนี้นะคะ คุณเนี่ยมีโอกาสจะได้พบเจอกับแฟนที่ค่อนข้างมีฐานะนะคะ หรืออีกนัยหนึ่งคนที่คุณเนี่ยจะพบเจอเขาเป็นคนที่มีความรักครอบครัว ครอบครัวของเขาเนี่ยค่อนข้างมีฐานะ ครอบครัวของเขาเนี่ยเป็นครอบครัวที่อบอุ่น เป็นช่วงเวลาที่ดีในการเริ่มต้นนะคะ สำหรับบางคนเนี่ยที่โสดอยู่ ส่วนคนที่มีความรักมีคู่แล้วเนี่ย ในเดือนตุลาคมนี้นะคะ คุณกับคู่ของคุณเนี่ย ก็จะเป็นช่วงที่คุณเนี่ยมีความเข้าใจกันมากขึ้น ทางด้านความคิด ความ ลงตัวต่างๆนานาเนี่ยเป็นช่วงที่คุณกับคู่ของคุณเนี่ย มีความสุขมากๆเลยนะคะ สำหรับความรักเนี่ยค่อนข้างที่จะไปได้สวยเลยนะคะไม่มีอะไรที่ต้องเป็นห่วงหรือว่าน่ากังวลเลยนะคะ สำหรับทางด้านสุขภาพเนี่ย ในเดือนนี้ ชาวราศีมังกรบางท่านเนี่ย อาจจะถึงเวลาที่คุณเนี่ยอาจจะป่วยได้นะคะ อาจจะเป็นโรคเก่าๆโรคเก่ากำเริบหรือว่าบางคนเนี่ยอาจจะเป็นโรคที่รักษาไม่หายได้นะคะ อาจจะไม่ร้ายแรงถึงขั้นน่ากลัวอะไรมากขนาดนั้นนะคะ แต่ก็อยากให้ชาวราศีมังกรทุกท่านเนี่ยพยายามหมั่นสวดมนต์ทำบุญให้มากๆนะคะ เวลาเจอโรคร้ายหรือว่าเป็นโรคอะไรอย่างเงี้ยจากหนักอ่ะมันจะได้กลายเป็นเบาได้นะคะพยายามเสริมดวงเอาไว้เป็นดีที่สุด มาดูไพ่สรุปของชาวราศีมังกรในเดือนนี้กันค่ะ The Lover นะคะ Judgment สองเหรียญ แปดดาบ แปดถ้วยนะคะ แปดเหรียญ The Lover นะคะ ในท้ายที่สุดแล้วเนี่ยอาจจะช่วงปลายเดือนเนี่ย ชาวราศีมังกรบางท่านเนี่ยอาจจะมีเรื่องให้คุณเนี่ยต้องตัดสินใจนะคะอาจจะมีทางเลือกเข้ามาให้คุณเนี่ย ต้องเลือกว่าจะทำอย่างไรดีหรือใครบางคนเนี่ยอาจจะได้รับการติดต่อได้รับข่าวดีได้นะคะ หรือบางท่านเนี่ยอาจจะมีเพื่อนเก่าเนี่ยติดต่อกลับมาหาหรือว่าใครเนี่ยที่สมัครงานที่กำลังเล็งๆที่ใหม่ไว้อย่างเงี้ยอาจจะได้รับการตอบรับได้นะคะ ส่วนทางด้านการเงินเนี่ยมันยังสามารถไปได้เรื่อยๆยังมีหมุนยังมีใช้จ่ายไปได้เรื่อยๆนะคะ เวลาคุณเนี่ย รู้สึกอึดอัดหรือว่ามีเรื่องภายในใจอ่ะอยากให้คุณเนี่ยพยายาม ระบายออกมาให้กับคนรอบข้างเพื่อนร่วมงานหรือ เพื่อนรอบตัวของคุณเนี่ยฟังนะคะ ไม่อยากให้คุณเนี่ยเก็บความรู้สึกอึดอัดความทุกข์ใจบางอย่างเนี่ยเอาไว้คนเดียว แล้วก็เงินที่คุณรอคอยเนี่ย จะได้รับตามที่คุณต้องการนะคะสำหรับงานของคุณเนี่ยสร้างเงินให้คุณได้ดีเลยนะคะ ขอให้คุณเนี่ยพยายามขยันอดทนแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆอ่ะ อนาคตเนี่ยกำลังจะก้าวหน้าขึ้นแล้วนะคะ สำหรับเดือนนี้ ก็ขอให้ชาวราศีมังกรทุกท่านเนี่ยมีความสุขมากๆนะคะ แม่หมอขอฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ